ครับผมสวัสดีครับ เจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับ วันที่ห้าอ่ากุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เดี๋ยวผมสิมาอ่าถ่ายงานว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรให้เบิ่งครับผม ตัวนี้ก็เป็นปีกว่าวนะครับทำด้วยไม้ไผ่สีสุกครับผม ส่วนอกกลางนี้นะครับ เป็นไม้ไผ่สังไผ่หรือไม้ไผ่น้อยครับ ตัวนี้เป็นไม้ไผ่ใหญ่หรือสะหรือไม้ไผ่สีสุกครับ ขนาดปีกบนอยู่ที่ขนาด สิบเอ็ด มิลครับ ขนาดปีกล่างอยู่ที่ สิบ มิลครับ การมัดครับผมครับ รายละเอียดของช่างเจ๋งนะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลก็คือเอกลักษณ์ประจำตัวนะครับ ในการเฮ็ดว่าวคือโครงดำครับ ที่รู้ๆกันนะครับครับ เป็นหยังคือมัดแนวนี้ครับ มัดกันคอกลางนะครับ นี่จะเป็นคอกลางครับ ส่วนมากคอมันจะแตกครับผม มัดกันคอแตกนะครับ หรือเวลาเฮาแล่นก็คือว่าหักนี่หักไปเลยครับหักช่วงกลางไปเลย แต่เปอร์เซ็นต์หักยากครับ เพราะว่าเฮามามัดมัดข้างนี่ครับกันปีกแตกนะครับ ครับผม สภาพว่าวโดยรวมนะครับกะรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลกะว่าสิติดเป็นผ้าล่มสีม่วงครับผม ขอโทษครับ สีน้ำเงินครับ แล้วก็จะแบ่งให้พี่น้องทั้งจังหวัดสมุทรปราการครับ ไปเล่นครับ ไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์เนาะครับเนาะเดี๋ยวเป็นจั่งใดครับคอยมาติดตามช่วงที่หลังนะครับ เจอกันครับสำหรับงานว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับสำหรับงานว่าวตัวนี้ครับผม ครับ นี่ก็มาฮอดสถานที่ที่ผมสิติดว่าวแล้วนะครับ นี่ครับผ้าสีน้ำเงินนะครับนี่ครับมึงครับกองผ้าครับผม รู้สึกว่าสิเฮ็ดว่าวบ่ค่อยหลายดอกครับมึงจากกองผ้าพอครับ <laughs> ครับ นี่เฮาก็เอาว่าวลงเตรียมมาเตรียมสิติดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามครับ ติดแล้วสิออกมาจั่งใดเนาะครับเนาะสำหรับผ้าล่มสีน้ำเงินครับผม ไว้เจอกันครับสำหรับตัวว่าวที่สมบูรณ์ครับ ครับผมเจอกันครับของวันวันที่เจ็ดครับเจ็ดกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม เดี๋ยวสิพามาวาวลงแต่เช้านะครับ ครับผมที่ก็อยู่ทั้งสามตัวนะครับ มีว่าวแม่ลูกตัวหนึ่งครับว่าวธนูสองเมตรแล้วก็จุฬาสร้างไฟครับนี่ตัวหนึ่งครับกับตัวนี้ตัวหนึ่งครับเดี๋ยวสิเอาตัวสีน้ำเงินลงนะครับ ครับ
เรียนหวยมัน
นี่ครับ เดี๋ยวสิเอาลงนะครับให้เกียรติอาจารย์ไฟครับ เพื่อเอาลงให้หรือพี่ท็อปครับผม คนรอครับเพิ่นมีสองชื่อเว้ายากนะครับ ช่วงแล้วบ่
ยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่
ครับผม
อยากจะไม่ได้
สำหรับว่าวจุฬาตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็แบ่งให้พี่น้องทั้งจังหวัด อ่า จังหวัด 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 น่าจะเป็นจังหวัดสมุทรปราการครับ ไปเล่นเนาะครับเนาะ ไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังสาวลงมานะครับ ล่มล่มบนเพิ่นว่าเริ่มเบิดแล้วครับ ต้องฝ่าเอาว่าวลงครับ เพราะว่ามีว่าวอีกสามตัวครับนี่ครับ ครับ ครับผมกำลังสาวลงครับ ก่อนล่มสิเบิดก่อนเนาะครับเนาะ กันไฟเนาะ ครับ เอาให้จับเข้าเด้อ จับเข้าให้ได้เด้อ
ต้องได้
ครับ นี่ครับลมล่างเริ่มเบิดแล้วครับว่าวก็เริ่มหมดลงครับ คือตอนนี้นี่แทบจะบ่มีลมล่างเลยครับ มีแต่ลมบนครับผม ครับ ลมบนนี่เต็มสิบช่วงเมื่อกี้นี่ผมให้สักประมาณให้สักหกซะครับ <laughs> หกครับ เพราะว่าลมค่อนข้างเบาครับ ครับ โอ้ยครับบ้า ลีลาการซักเร็วแต่ว่า แนวอื่นสิเร็ววะ ครับ โอ้ครับ มึงครับ มึงครับ โอ้ย มึงมันเฮ็ดครับ มึงมันเฮ็ดครับพี่น้อง มึงครับ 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 นี่ครับ เอาให้ได้เด้อเอาให้ได้เด้อ เอา อีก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  โอ้ย ครับ จับจับได้อยู่โอเค
จับได้อยู่แต่มันจับผิดเหมือนกันกูจับบ่เตือก
เออนะจับได้อยู่ครับแต่จับผิดจับบ่ถูกครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับ
หยังเลยเสียดาย
ครับ นี่ครับสภาพงานเบา ครับ บอกไว้เลยครับกันไปอีกฮักครับผม นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณแขกรับเชิญครับ จันไฟครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนลุ่มน้ำไม่เจระแม่เพิ่งเตือนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะฝ่าเบลวาวลงอีกสองตัวนะครับ เจอกันไหมครับ มื้อหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ